กฎของลูกเสือสามัญ ข้อ หนึ่ง ลูกเสือมีเกียรติเชื่อถือได้ ข้อ สอง ลูกเสือมีความจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และซื่อตรงต่อผู้มีพระคุณ ข้อ สาม ลูกเสือมีหน้าที่กระทำตนให้เป็นประโยชน์และช่วยเหลือผู้อื่น ข้อ สี่ ลูกเสือเป็นมิตรของคนทุกคน และเป็นพี่น้องกับลูกเสืออื่นทั่วโลก ข้อ ห้า ลูกเสือเป็นผู้สุภาพเรียบร้อย ข้อ หก ลูกเสือมีความเมตตากรุณาต่อสัตว์ ข้อ เจ็ด ลูกเสือเชื่อฟังคำสั่งของบิดามารดา และผู้บังคับบัญชาด้วยความเคารพ ข้อ แปด ลูกเสือมีใจร่าเริง และไม่ย่อท้อต่อความยากลำบาก ข้อ เก้า ลูกเสือเป็นผู้มัธยัสถ์ ข้อ สิบ
แถว
ลูกเสือประพฤติชอบด้วยกายวาจาใจ
ตรง ตามระเบียบ พัก แถวตรง พัทยาพัก นิ่ง